สวัสดีครับ YouTube ผม vinz fullPacker นะครับ ผมจะมารีวิวตัวที่กรองน้ำขนาดเล็กครับ เรียกได้ว่าน้ำหนักเบาเพียงแค่ครึ่งขีดเท่านั้น ที่กรองได้ค่อนข้างจะละเอียดเลยนะครับ อยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง ไมครอนนะครับ สามารถกรองในน้ำตกที่ทุรกันดารนะครับ ที่น้ำไม่สะอาดเลยเราไม่หาไม่สามารถจะหาแหล่งน้ำให้สะอาดได้นะครับ แค่เราหาภูมิประเทศว่าที่ที่เราจะไปเนี่ยมีลำธารไหมมีน้ำตกไหมนะครับ ถ้ามีก็เพียงแค่พกตัวนี้ตัวเดียวครับ เราไม่ต้องพกน้ำขวดขึ้นไปกินอีกต่อไปนะครับ ซึ่งตัวนี้มีประโยชน์มากๆนะครับ ไม่ใช่เฉพาะท่องเที่ยวเท่านั้นนะครับ เขายังสามารถใช้ได้ในกับ ภัยพิบัติต่างๆนะครับ น้ำท่วม แผ่นดินไหว หรือว่าวาตภัยต่างๆนะครับ ที่ที่หาแหล่งน้ำสะอาดไม่ได้นะครับ สามารถกรองน้ำจากแม่น้ำหรือแหล่งน้ำสกปรกเนี่ย พอจะประทังชีวิตได้เลยนะครับ ซึ่งค่อนข้างจะมีประโยชน์มันมากนะครับ อันนี้ Mini Sawyer ครับ มินิเป็นรุ่นนะครับ เป็นตัวเล็ก ก่อนหน้านี้ก็จะมีตัวใหญ่กว่านี้หน่อยนะครับ แต่นี่รุ่นนี้เป็นเล็กที่สุดนะครับ Mini Sawyer เป็นที่กรองน้ำขนาด ศูนย์จุดหนึ่ง ไมครอน ที่สามารถกรองน้ำได้มากกว่า หนึ่งแสน แกลลอน กรองได้ถึงระดับแบคทีเรีย อีโคไล ในน้ำเสียนะครับ เรียกว่าพกตัวนี้แล้วอุ่นใจได้เลยนะครับ ทุกครั้งที่จะกินน้ำในน้ำตกครับ บางคนอาจจะท้องร่วงง่าย มีอีโคไลอยู่ในเชื้อโรคอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ตัวนี้ครับบอกเลยว่า work มาก ไส้กรองกรองได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ของแบคทีเรียเลยนะครับ นี่ครับ Mini Sawyer เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแกะกล่องให้ดูนะครับว่าในนี้เขาให้อะไรมาบ้างนะครับ เนี่ยฮะ ดูจากกล่องแล้วสวยงาม ก็มีข้อบ่งใช้นะครับ ว่าใช้อะไรได้บ้างนะครับสำหรับเดินป่าแคมปิ้งนะครับ ตกปลาท่องเที่ยวนะครับ เขาทำมาได้ดีมาก เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในกล่องนี้เขาให้อะไรมาบ้างนะครับ นี่ที่กรอง Mini Sawyer ครับ ตัวเล็กนิดนึง มีแค่นี้เอง แล้วมันสามารถที่จะต่อเขาก็จะมีถุงนี้มาให้ อ่า ถุงนี้ก็จะเป็นถุงไว้ใส่น้ำเสียนะครับ หรือน้ำน้ำตกที่เราจะกรองนะครับ นี่ขอโทษ นี่ครับ เราก็แค่เอาน้ำเนี่ยใส่เข้าไปในถุงนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็เอาหัวต่อของมันด้านหลังนะครับ ที่ไม่มีจุดเสียบเข้าไปได้เลย เพียงแค่นี้ พอใส่ปุ๊บ เราก็สามารถกินโดยตรงได้เลยนะครับ ไม่ต้องต้มไม่ต้องอะไรนะครับ ก็คือกินอย่างนี้ได้เลย สามารถกินต่อได้เลยนะครับ นี่ก็คือความสะดวกของมันแล้วก็น้ำหนักเบามากครับไม่ถึงครึ่งขีด เที่ยวสนุกเลยครับทีนี้ไม่ต้องแบกน้ำไปหลายๆแกลลอนหลายๆขวดนะครับยิ่งไปหลายๆวันเนี่ยไม่ต้องห่วงเลย ที่โหดๆเหมาะมากครับเขาหลวงเอ่ยแม่ละนาหรือที่ไหนที่ที่ต้องเดินป่ามีน้ำตกนะครับมีลำธาร สบายมากแล้วในในในกล่องเขาก็จะมีให้มาหลอดครับหลอดนี่สามารถต่อโดยตรงอย่างนี้นะครับ เราสามารถต่อหลอดปุ๊บ อ่าพอต่อหลอดเสร็จแล้วปุ๊บเราก็ดูดลงไปในแหล่งน้ำสกปรกได้เลยนะครับหรือว่าอยู่อย่างนี้ฮะต่อในขวด เราสามารถดูดโดยตรงอย่างนี้ได้เลยนะครับหรือเอามาต่อกับถุงน้ำครับเราตัดสายถุงน้ำของเรา เวลาเราไปป่านะครับเราก็ต่อสายถุงน้ำเข้าฝั่งนี้แล้วก็ออกฝั่งนี้เลยเวลาน้ำที่เราตักมาจากลำธารเนี่ยเราสามารถดูดโดยตรงได้เลยนะครับ ดูดโดยที่แบบนี้ได้เลยเดี๋ยวเรามาดูแรงกันแล้วก็ที่เขาให้มาอีกก็คือเข็มฉีดหลอดฉีดยาครับไซลิงตัวนี้เนี่ยเอามาทำอะไรมันจะเขียนไว้เลยว่า Sawyer Cleansing นะครับเป็นตัวทำความสะอาดครับการที่เรากรองน้ำเสร็จทุกครั้งเนี่ยเราหลังจากเราได้น้ำสะอาดที่เรากรองแล้วนะครับเราก็เอาตัวหลอดฉีดยาเนี่ยครับไปดูดน้ำสะอาดของเราขึ้นมา พอดูดน้ำสะอาดขึ้นมาเสร็จแล้วปุ๊บเราทำการย้อนสอนครับมันจะมีลูกศรอยู่เห็นไหมครับเรา ต่อไปที่ที่เราดูดนะครับ เพื่อเพื่ออะไรครับเพื่อดันน้ำสะอาดเนี่ย ทำความสะอาดในหลอดครับเพื่อให้ดันคราบสกปรกเนี่ยออกไปที่รูท้ายเหมือนเดิม เพียงแค่นี้ครับเราก็เก็บมันไว้ใช้ได้ ในครั้งต่อๆไปเลยเหลือเฟือมากๆนะครับ เดี๋ยวเราจะมาสาธิตวิธีการใช้กันดูนะครับ Mini Sawyer ตัวนี้
ผมจะสาธิตนะครับ ผมจะทำการใส่ความสกปรกเข้าไปในน้ำตัวนี้นะครับ ครับ น้ำจะเป็นสีนี้นะฮะ
ที่ผมใส่เข้าไปเนี่ยเป็นกาแฟนะครับมันอาจจะกรองสีไม่ได้นะครับบอกไว้ก่อนแต่ว่าเขาเรียกว่า ความหยาบของพวกเม็ดทรายหรือแบคทีเรียต่างๆเนี่ยเราถึงกรองได้เลยแต่สีนี่อาจจะไม่ได้นะครับเพราะมันค่อนข้างจะละเอียดนะครับ เกลียวของตัวตัวที่กรองเนี่ยนะครับไม่สามารถใส่ขนาดฝาแบบน้ำดื่มบ้านเราได้นะครับเพราะว่า ไซส์มันคนละอย่างกันนะครับขวดเล็กหน่อยอะไรเงี้ยนะครับมันจะได้พอดีแต่ขั้นตอนที่หนึ่งครับผมจะดูดโดยตรงครับจากหลอดที่มีให้มานะครับผมก็จะต่อหลอดเข้าไปเลย แล้วก็สามารถดูดอย่างนี้ได้เลยนะครับ ผมจะทำให้ดูนะครับ อ่ะตอนแรกๆครับดูดเนี่ยมันจะยากนิดนึงนะครับเพราะว่า มันเหมือนกับ มันกรองละเอียดนะครับข้างในพอมันกรองละเอียดปุ๊บมันต้องใช้แรงดูดที่ค่อนข้างเยอะแต่ถ้าดูดผ่านไปแล้วโฟล โฟลอากาศอยู่ข้างในมันก็จะดูดง่ายขึ้นนะครับผมจะเอาน้ำอันนี้ทั้งหมดนะครับ ใส่เข้าไปใน ในถุงที่เขาให้มาดีกว่านะครับ มันจะง่ายกว่า เพื่อให้คุณผู้ชมได้มองเห็นนะครับว่าความสกปรกเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ บอกไว้ก่อนนะฮะ สีเนี่ย มันกรองสีไม่ได้นะครับ เพราะว่าสีนี้ถึงขั้นอนูมันละเอียดไปนะครับ แต่เรากรองหินกรองทรายกรองแบคทีเรียกรองสิ่งที่ปน ปนมากับน้ำในในลำธารธรรมชาติเนี่ยนะครับ ผมว่ามันโอเคเลยเอ่อน้ำสกปรกใส่เข้าไปในถุงที่มันมีมาให้แล้วนะครับ แล้วเราก็ต่อด้านหัวเนี่ยนะครับ เข้าไป อ่าแค่นี้แค่บิดให้พอแน่นครับ นี่ ปึ๊บ เห็นไหมฮะ มันจะทำการเรียงตัวครับ ซึ่ง
แค่ช่วยมันนิดหน่อยนี่ฮะนี่คือยังไม่ได้บีบใดๆนะครับไม่ได้เพิ่มแรงดันแต่เมื่อไหร่ที่เราเพิ่มแรงดันเข้าไปครับมีการกดนิดนึงเพื่อให้ อัตราการไหลของน้ำเนี่ยเร็วขึ้นนะครับ นะครับก็คือลงไปนะฮะ
เนี่ยครับ เห็นน้ำที่ได้ไหมครับ ถามว่ามันสะอาดมันดื่มได้เลยไหม มันดื่มได้เลยครับ เพียงแต่ว่าสีของกาแฟนะครับ อาจจะไม่ได้ ก็เป็นน้ำครับ เป็นน้ำกลิ่นกาแฟ <laughs> เพราะว่าผมใช้กาแฟเป็นตัวเปรียบเทียบนะครับ นะฮะ หลังจากนั้นครับ เราก็เอาน้ำสะอาดเนี่ยมาทำความสะอาดมันนะครับ คือน้ำที่ออกมาเนี่ย ผมเป็นใช้น้ำกาแฟนะครับ มันก็เลย มีสีของกาแฟออกมา แต่ถามว่าน้ำสะอาดไหม ตอนนี้น้ำดื่มได้แล้วนะครับ สะอาดจริงๆครับ คือบอกไว้ก่อนนะครับ เครื่องกรองน้ำไม่ใช่เครื่องต้มน้ำนะครับ เครื่องกรองน้ำเพียงแต่กรองของหยาบที่ผ่านน้ำเข้ามา อย่างเช่นแบคทีเรียหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ดื่มได้ครับ มันดื่มได้เลยนะครับ แต่จากนั้น แต่ถ้าใครไม่มั่นใจ พอได้น้ำจากตรงนั้นแล้วปุ๊บ ค่อยเอาไปต้มอีกทีก็ได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะดูวิธีการทำความสะอาดตัวตัวเครื่องกรองเนี่ย มันจะมีเข็มฉีดยานี้มาให้ อ่า นี่นะครับ น้ำสะอาด
สลิงออกมานะครับดูดน้ำให้เต็มสลิงครับ จริงๆในสตูนี้ก็อาจจะไม่ค่อยสะดวกมากนะครับแล้วก็จะมีโอกาสจะไปรีวิวที่สถานที่จริงครับไปกรองจากน้ำตกจริงๆมาให้คุณผู้ชมดูนะครับ อ่ะพอเราอัดน้ำเข้าไปในเต็มสลิงแล้วนะครับ
เราก็กลับด้านที่เราไว้ เมื่อกี้ที่เรากรองนะครับ แล้วก็จับไว้แน่นนิดนึง แล้วผมก็จะอัดทำการล้างออกมาครับ
นี่มันก็จะมีตัวหยาบกรองออกมา
ย้อนสอนเข้าไปครับ แล้วก็ ฉีดมันออกมาแบบนี้ครับ เพียงแค่นี้ครับ นี่เดี๋ยวคุณผู้ชมดูสิ่งที่เกิดขึ้น นี่เป็นการทดลองให้ดูนะครับว่าที่กรองน้ำ Sawyer Mini เนี่ยทำงานยังไงนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ย ถ้า คุณผู้ชมท่านใดที่ชอบเที่ยวป่าหรือชอบ adventure นะครับ ตัวนี้ผมแนะนำเลยครับ เหมาะมากๆนะครับ ตกปลา แคมปิ้ง เดินป่า หรือว่าท่องเที่ยวทั่วไปก็ได้นะครับ ในกรณีที่ไปบางประเทศ ไปต่างประเทศที่เราไม่มั่นใจในน้ำเขาอะไรเงี้ยนะครับ ก็สามารถที่จะพกตัวนี้ไว้ไปดื่มกินได้ทุกที่ที่เราต้องการเลยนะครับ และเดี๋ยวไว้ผมจะมารีวิวในป่าจริงๆนะครับ กับสถานที่จริงๆให้ดูนะครับว่า Sawyer Mini เนี่ยทำงานยังไงนะครับ ดูตัวมันฮะ เล็กนิดเดียวครับ ยินดีรับความคิดเห็นทุกอย่างนะครับ ถ้ามีอะไรติชมกันได้ที่ข้างล่างนี้เลยนะครับ Subscribe กันได้ครับ vinz fullPacker ครับ แล้วโอกาสหน้าจะมารีวิวสินค้าดีๆ หรือของเที่ยวป่าเจ๋งๆให้อีกนะครับ ขอบคุณมากนะครับ YouTube สวัสดีครับ